คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรโชควิ่งบนสูตรที่สองนะครับ กดติดตามก่อนเลยเพื่อเทียบตัวเลขนะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขนะครับ สถิติเข้าตั้งแต่หนึ่งสิงหาคมหกสามครับ เข้าต่อเนื่องจากสามสิบเอ็ดงวดเป็นสามสิบสองงวดครับ ขออนุญาตเป็นตัวเลขนะครับ เป็นสามสิบสองงวดนะครับ เป็นสามสิบสองงวดนะครับ เข้าต่อเนื่องนะ เข้าตั้งแต่หนึ่งสิงหาคมหกสามนะครับ เรามาดูกันนะครับ หนึ่งสิงหาคมหกสามครับ เรามาดูนะ เราใช้ในส่วนของหลักแสนบวกด้วยหลักหลักแสนบวกด้วยหลักหมื่นบวกด้วยหลักพันคูณสองบวกด้วยหลักร้อยคูณแปดบวกด้วยหลักหน่วยบวกด้วยหลักหน่วยล่าง บวกด้วยร้อยหน้าครั้งที่สองบวกด้วยหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยของสามตัวหลังครั้งที่สองนะครับ ห้าบวกหกบวกด้วยเก้า สอง สิบแปดบวกด้วยแปดบวกด้วยแปด หนึ่ง แปด สอง หก แปด สาม ยี่สิบบวกด้วยสี่บวกด้วยหนึ่งบวกด้วยสองบวกด้วยห้าบวกด้วยแปดบวกด้วยศูนย์บวกด้วยเก้าบวกรวมกันได้เท่ากับสี่สิบแปด สี่สิบแปดบวกศูนย์เป็นสี่สิบแปดใส่แปด แปดบวกสองคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสี่เป็นหกได้แปดศูนย์สองหกครับแปดศูนย์สองหกนะเรามาดูครับแปดศูนย์สองหกครับเลขแปดเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับต่อมาสิบหกสิงหาคมครับคำนวณเอ่อออกแปด แปดหนึ่งหนึ่งใช่ปะแปดหนึ่งหนึ่งเลขแปดเข้ามาหลักร้อยครับสิบหกสิงหาคมหกสามคำนวณเอ่อออกมาได้ห้าเจ็ดสาม ห้าเจ็ดเก้าสาม ห้าเจ็ดเก้าสามครับเลขเก้ากับเลขเจ็ดเข้ามาครบสามตัวรางวัลที่หนึ่งนะครับต่อมาหนึ่งกันยายนครับหนึ่งกันยายนหกสามคำนวณวิ่งบนออกมาได้แปดศูนย์สองหกครับแปดศูนย์สองหก แปดศูนย์สองหกนะเรามาดูเลขศูนย์เข้ามาหลักร้อยครับเลขแปดเข้ามาหลักสิบครับสิบหกกันยายนหกสามคำนวณวิ่งบนออกมาได้หกแปดศูนย์สี่ หกแปดศูนย์สี่ครับเราดูเลขแปดเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับหนึ่งตุลาคมหกสามคำนวณวิ่งบนออกมาได้แปดศูนย์สองหก แปดศูนย์สองหกครับเราดูแปดศูนย์สองหกนะ เลขศูนย์เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับสิบหกตุลาคมหกสามคำนวณวิ่งบนออกมาได้ สี่หกแปดสอง สี่หกแปดสองครับเลขสี่เข้ามาหลักร้อยหลัก หลักร้อยหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสามคำนวณวิ่งบนออกมาได้ หกแปดศูนย์สี่ หกแปดศูนย์สี่ครับเรามาดูหกเลขหกเข้ามาหลักร้อยหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้สี่หกแปดสองครับสี่หกแปดสอง สี่หกแปดสองเลขสี่เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งธันวาคมครับหนึ่งธันวาคมหกสองคำนวณวิ่งหนึ่งธันวาคมหกสามคำนวณวิ่งบนออกมาได้ สามห้าเจ็ดหนึ่งครับสามห้าเจ็ดหนึ่ง สามห้าเจ็ดหนึ่ง เลขสามเข้ามาหลักร้อยหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกธันวาคมหกสามคำนวณวิ่งบนออกมาได้ สองสี่หกศูนย์ สองสี่หกศูนย์ครับเรามาดูนะ สองสี่หกศูนย์ สองสี่ สองสี่หกศูนย์นะครับเลขหกเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ เลขสองเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ สาม สามสิบธันสามสิบธันวาคมหกสามคำนวณวิ่งบนออกมาได้สามห้าเจ็ดหนึ่ง สามห้า สามห้าเจ็ดหนึ่ง นะครับเลขสามเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งเลข เอ่อเลขห้าเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบอ่าสิบเจ็ดมกราคมหกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้สามห้าเจ็ดหนึ่งครับสามห้าเจ็ดหนึ่ง สามห้าเจ็ดหนึ่งเลขสามเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับเลขเจ็ดเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้หกแปดศูนย์สี่ หกแปดศูนย์สี่ครับเราดู หกแปดศูนย์สี่ หกแปดศูนย์สี่นะ เลขหกเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ เลขศูนย์เข้ามาหลักสิบครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้สามห้าเจ็ดหนึ่ง สามห้าเจ็ดหนึ่งครับเรามาดูนะ สามห้าเจ็ดหนึ่งเลขห้าเข้ามาหลักร้อยครับเลขสามเข้ามาหลักสิบครับ หนึ่งมีนาคมหกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้สี่หกแปดสอง สี่หกแปดสองครับ สี่หกแปดสองเลขสี่กับเลขสองเข้ามาครบสามตัวบนรางวัลที่หนึ่งเลยครับ สิบหกมีนาคมหกสี่คำนวณวิ่งวิ่งบนออกมาได้สองสี่หกศูนย์ สองสี่หกศูนย์ครับเรามาดูนะ สองสี่หกศูนย์นะครับ เลขสองเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับเลขศูนย์เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งเมษายนหกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้เจ็ดเก้าหนึ่งห้าครับเจ็ดเก้าหนึ่งห้า เจ็ดเก้าหนึ่งห้านะครับเลขเจ็ดเข้ามาหลักร้อยหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกเมษายนหกสี่คำนวณวิ่งวิ่งบนออกมาได้ สองสี่หกศูนย์ สองสี่หกศูนย์ครับลองดูนะ สองสี่หกศูนย์เลขสองเข้ามาหลักร้อยหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สองพฤษภาคมหกสี่คำนวณวิ่งหมดออกมาได้ห้าเจ็ดเก้าสาม ห้าเจ็ดเก้าสามครับเรามาดู ห้าเจ็ดเก้าสาม ห้าเจ็ดเก้าสามนะครับ เลขห้าเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับเลขเจ็ดเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งเลขเก้าเข้ามาหลักหน่วยเข้ามาครบเลยครับห้าเจ็ดเก้าครับ สิบหกพฤษภาคมหกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้ เจ็ดเก้าหนึ่งห้าครับเจ็ดเก้าหนึ่งห้านะ เจ็ดเก้าหนึ่งห้า เลขเก้าเข้ามาหลักร้อยครับเลขเจ็ดเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งมิถุนายนหกสี่หนึ่งมิถุนายนหกสี่ คำนวณวิ่งบนออกมาได้เจ็ดเก้าหนึ่งห้าเช่นกันเจ็ดเก้าหนึ่งห้าครับเรามาดูนะ เจ็ดเก้าหนึ่งห้าเลขหนึ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกมิถุนายนหกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้ เก้าหนึ่งสามเจ็ด เก้าหนึ่งสามเจ็ดครับเรามาดู เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งสามเจ็ดนะครับ เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดครับเข้ามาสองตัวบนครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้เก้าหนึ่งสามเจ็ด เก้าหนึ่งสามเจ็ดนะครับเรามาดู เก้าหนึ่งสาม เจ็ดนะครับเลขเจ็ดครับเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกกรกฎาคมหกสี่ คำนวณวิ่งบนออกมาได้หนึ่งสามห้า หนึ่งสามห้าเก้าครับ หนึ่งสามห้าเก้านะครับหนึ่งสามห้าเก้านะเรามาดูครับ หนึ่งสามห้าเก้าครับเลขหนึ่งเข้ามารับตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งสิงหาคมครับหนึ่งสิงหาคมหกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้เก้าหนึ่งสามเจ็ด เก้าหนึ่งสามเจ็ดนะครับเรามาดู เก้าหนึ่งสามเจ็ดนะครับเลขเจ็ดครับเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกสิงหาคมหกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้สี่หกแปดสอง สี่หกแปดสองครับสี่หกแปดสองนะ สี่หกแปดสองเลขสี่เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งกันยายนหกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้ ห้าเจ็ดเก้าสาม ห้าเจ็ดเก้าสามนะ ห้าเจ็ดเก้าสามเรามาดู เลขเก้าเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ เลขห้า เข้ามาหลักหน่วยครับเลขสามเข้ามาหลักสิบเข้ามาครบเลยครับเก้า เอ่อเข้ามาเก้าสามห้าเข้ามาครบนะครับ สิบหกสิงสิบหกกันยายนหกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้ เก้าหนึ่งสามเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งสามเจ็ด เก้าหนึ่งสามเจ็ดนะครับเลขเจ็ด เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งเลขหนึ่งเข้ามาหลักเข้ามาครบเลยครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ หนึ่งตุลาคมหนึ่งตุลาคมหกสี่ คำนวณวิ่งบนออกมาได้ศูนย์สองสี่แปด ศูนย์สองสี่แปดครับ เลขสองเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกตุลาคมหกสี่นะครับสิบหกตุลาคมหกสี่ คำนวณวิ่งบนออกมาได้ศูนย์ สอง สี่ แปด ศูนย์ สอง สี่ แปดกลับมาดูนะ ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ สอง สี่ แปดนะครับ เลขศูนย์เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ล่ะมาดูซิหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ ศูนย์บวกสี่บวกด้วยห้า สอง สิบบวกด้วยศูนย์บวกด้วยแปด หนึ่ง แปด แปด สอง แปด แปดคูณศูนย์ได้ศูนย์ บวกด้วยเจ็ด บวกด้วยห้า บวกด้วยสอง บวกด้วยสามบวกด้วย สามบวกด้วยหนึ่ง บวกรวมกันได้เท่ากับยี่สิบห้าได้เท่ากันไหมครับยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกศูนย์คงที่เป็นยี่สิบห้าใส่ห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ดบวกสอง เจ็ด แปดเป็นเก้าใส่เก้า เก้าบวกสี่คงที่ครับเก้าบวกสี่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามใส่สามได้ห้า เจ็ด เก้า สาม ห้า เจ็ด เก้า สามเลขเจ็ดเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับสิบหกพฤศจิกายนหกสี่ ศูนย์บวกสามบวกด้วยสอง สอง สี่บวกด้วยสี่บวกด้วยแปด เจ็ด อ่าคัดจมูก แปดคูณเจ็ดเท่ากับห้าสิบหกนะครับบวกด้วยหก บวกด้วยหนึ่ง บวกด้วยเจ็ดครับ บวกด้วยสี่ บวกด้วยสองบวกด้วยสี่บวกด้วยห้า ได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่ ได้เท่ากับ สามสิบหกเท่ากันไหม ตรวจสอบของคุณด้วยนะครับ สามสิบหก สามสิบ สามสิบหกครับบวกศูนย์ ตามนะครับ สามสิบหกบวกศูนย์คงที่ก็เป็นสามสิบหกใส่หกครับหกบวกสองคงที่ครับหก เจ็ดเป็นแปด แปด บวกสองคงที่ครับแปด เก้าเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสี่คงที่ได้สี่ ได้หกแปดศูนย์สี่ หกแปด สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ครับคำนวณ วิ่งบนได้หกแปดศูนย์สี่ครับหกแปดศูนย์สี่นะเรามาดูครับหกแปดศูนย์สี่ นะครับหนึ่งธันวาคมออกอะไรออกศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง ห้า แปด สองตัวละออกแปด สอง นะครับ เลขแปดครับเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ นะครับ ต่อมาครับหนึ่งธันวาคมครับศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง ห้า แปด สองตัวละออกแปด สองนะครับเรามาดู ศูนย์บวกเจ็ดบวกด้วยเจ็ด สอง สิบสี่บวกด้วยสี่บวกด้วยแปด สอง สิบหกบวกด้วยหกบวกด้วยแปดครับ บวกด้วยสองครับบวกด้วยเจ็ดครับ บวกด้วยสี่ครับ บวกด้วยศูนย์ครับ บวกด้วยหนึ่งครับ บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับได้เท่าไหร่เอ่ย นะครับจะได้นำมาเทียบกับผมนะครับได้เท่าไหร่กัน ของผมได้ สี่สิบหก สี่สิบหก เดี๋ยวสักครู่นะขอหยิบสีก่อน สี่สิบหก สี่สิบหก บวก อ่า สีนี้ดีกว่า สี่สิบหก บวกศูนย์ก็ได้สี่สิบหกใส่หกครับ หก บวกสอง หก เจ็ด แปด ได้แปด แปด บวกสองคงที่ครับ แปด เก้า เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์ บวกสี่ได้ สี่ โอเค ได้เลขวิ่งบนครับ หกแปดศูนย์สี่ครับ หกแปดศูนย์สี่ ตัวเลขใดจะมานะครับ โอเคนะ แคปเจอร์ครับ อ่า โชควิ่งบนสุดที่สองนะครับ เข้าตั้งแต่หนึ่งสิงหาคมหกสาม กดติดตามก่อนเลยนะครับ อันดับแรกเพื่อเทียบตัวเลขนะ สถิติเข้า สามสิบสอง วันติดครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ รู้ก่อน รวยก่อน กับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ